สองผู้จัดพี่ไก่วรายุทธและพี่แหม่มทิติมาเตรียมส่งละครเด็ดรสแซ่บผู้ใหญ่ลีกับนางมายุค สองพันเก้า ลงจอให้แฟนละครได้ลิ้มรสความสนุกคืนพรุ่งนี้แล้วนะคะนำทีมโดยผู้ใหญ่ลีปอทฤษฎีควงนางมาสุดสวยพลอยเชอร์มานร่วมด้วยหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลและกองทัพนักแสดงคุณภาพครับจอ ซึ่งงานนี้เป็นบทพิสูจน์ความอึดของสาวพลอยโดยเฉพาะ เพราะในเรื่องเป็นนางแบบสาวเมืองกรุง ไม่เคยสัมผัสความลำบาก แต่ต้องมารับมรดกที่นาจากคุณยาย เลยโคจรมาเจอกับหนุ่มปอ ที่เรื่องนี้เป็นหนุ่มลูกทุ่งต้องฝึกพูดเหน่อแถมยังเป็นคู่กัดคู่แกล้งสาวพลอยสารพัดค่ะ
ไหมฮะ
แกล้งไม่ได้แกล้งธรรมดา แกล้งแบบโหดร้ายมากโดนผลักตกนาตกคลองไม่รู้กี่รอบ
คน ตกน้ำตกโคลนใส่ส้นสูงเดินบนคันนาเงี้ยนะครับผมว่ามันเป็นบท่หนักกว่าผมมากครับผม
ใช ถ่ายเรื่องนี้คือแบบว่าตัวพลอยค้ำไปเลย
ฝากนะครับละครนะครับเรื่องผู้ใหญ่ลีกับนางมานะครับละครเรื่องนี้นี่ผมบอกจริงๆว่า
แน่
มีหลายๆอย่างให้ให้คุณดูนอกจากความสนุกแล้วมันยังมี มีวิธีใช้ชีวิตนะแบบพอเพียงแบบอยู่ได้แบบว่า
ใช่ ได้
ไม่ต้องฟุ้งเฟ้อมาก
นางเอกก็สวยจ้า
จ้าอันนี้ confirm